ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 21 เม.ย. 2565 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ คงพร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนที่พระบรมศาสดาทรงตรัสเอาไว้ เพื่อให้เรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติตามในมรรคมีองค์แปดโดยเข้าไปเรียนรู้ทั้งในรูปธรรมและนามธรรม เพื่อความบริบูรณ์แห่งธรรมขันธ์ห้าค่ะ ซึ่งขณะนี้เราศึกษาในเรื่องของรูปปรมัตถ์กันอยู่ แต่ก็ยังอยู่ในเรื่องของปริเฉทรูป ซึ่งตอนแรกนั้นคิดว่าจะผ่านไป สู่วิญญัติรูปต่อเลย แต่เมื่อมาศึกษาในเรื่องของธาตุวิภังคสูตรแล้ว ก็อยากจะอัญเชิญพระธรรมตรงนี้มา เพื่อให้เราเห็นว่าพระองค์นั้นไม่ได้ตรัสเอาไว้แค่ในปรมัตถธรรมที่ได้รวบรวมไว้ในปรมัตถธรรมสังเขปเท่านั้น แต่ได้ตรัสเอาไว้ในธาตุวิภังคสูตรด้วยค่ะ จากมัชฌิมานิกายอุปริปันธาตนะคะ ในหัวข้อ 673 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อเสด็จจาริกไปในมคธชนบท ทรงแวะยังพระนครราชคฤห์ เสด็จเข้าไปหานายช่างหม้อชื่อภัคควะอย่างที่อยู่แล้วตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนนายภัคควะ ถ้าไม่เป็นความหนักใจแก่ท่าน เราจะขอพักอยู่ในโรงสักคืนหนึ่ง นายภัคควะทูลว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่มีความหนักใจเลย แต่ในโรงนี้มีบรรพชิตเข้าไปอยู่ก่อนแล้ว ถ้าบรรพชิตนั้นอนุญาต ก็นิมนต์ท่านพักตามสบายเถิด ซึ่งในครั้งนี้พระบรมศาสดาเสด็จจากพระเชตวันคือที่กรุงสาวัตถี โดยไม่บอกใคร เป็นการเสด็จแบบไม่เป็นทางการนะคะ ผู้ที่เจริญกุศลสั่งสมความดีงามเอาไว้ และตั้งอธิษฐานธรรมไว้โดยยิ่งแล้วนั้น ย่อมเป็นผู้ที่ได้สั่งสมไว้เพื่อการแทงตลอดในอริยสัจค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของบุคคลผู้ประณีตเหล่านี้จึงเป็นเหตุให้พระบรมศาสดานั้นเสด็จมา และพระองค์นั้นมีความเคารพในศรัทธาของบุคคลผู้จะประพฤติตามพระธรรมคำสอนเสมอค่ะ ข้อ 674 ก็สมัยนั้นแล กุลบุตรชื่อปุกุสาติออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต อุทิศพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยศรัทธา ปุกุสาติกุลบุตรนั้นเข้าไปพักอยู่ในโรงของนายช่างหม้อนั้นก่อนแล้ว ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปหาท่านปุกุสาติยังที่พัก แล้วตรัสกับท่านปุกุสาติดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุ ถ้าไม่เป็นความหนักใจแก่ท่าน เราจะขอพักอยู่ในโรงสักคืนหนึ่งเถิด ท่านปุกุสาติตอบว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ โรงช่างหม้อกว้างขวาง นิมนต์ท่านผู้มีอายุพักตามสบายเถิด ก็ขอทบทวนให้ฟังกันนิดหนึ่งนะคะว่าพระเจ้าปุกุสาตินั้นเป็นพระสหายที่ไม่เคยเห็นกันกับพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารนั้นได้อัญเชิญเครื่องบรรณาการพิเศษไปถวาย ให้แก่สหายที่แดนไกล คือเมืองตะกะศิลา ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 45 โยชน์นะคะ โดยอัญเชิญอะไรไป อัญเชิญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ รวมทั้งอานาปานสติที่ท่านปฏิบัติแล้ว ในที่สุดก็ได้บรรลุในฌานห้า ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารนั้นได้จารึกลงในแผ่นทองนะคะ แล้วก็ส่งไปถวายค่ะ ท่านเป็นบุคคลผู้ได้สั่งสมบุญมาดีแล้ว เมื่อสาธยายพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ก็ทำให้เกิดปราโมทย์ปีติปัสสัทธินะคะ แต่เมื่อมาเจริญอานาปานสติ ก็ได้ฌานไปจนถึงฌานห้า หลังจากนั้นจึงได้สละราชสมบัติเสด็จมาณกรุงราชคฤห์โดยไม่ถามใครเลย เพราะพระเจ้าพิมพิสารนั้นอยู่ที่กรุงราชคฤห์แต่พระบรมศาสดาในขณะนั้นอยู่ที่สาวัตถีค่ะ ด้วยเหตุนี้พระศาสดาผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนั้น จึงเสด็จมาณที่นี้ค่ะ ในข้อ 675 ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปสู่โรงช่างหม้อแล้ว ทรงลาดสันถัดหญ้า ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ประทับนั่งคูบัลลังก์ตั้งพระกายตรง ดำรงพระสติมั่นเฉพาะหน้า พระองค์ประทับนั่งล่วงเลยราตรีไปเป็นอันมาก แม้ท่านปุกุสาติก็นั่งล่วงเลยราตรีไปเป็นอันมากเหมือนกัน ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระดำริดังนี้ว่า กุลบุตรนี้ประพฤติน่าเลื่อมใสหนอ เราควรถามดูบ้าง ต่อนนั้นพระองค์จึงตรัสถามท่านปุกุสาติดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุ ท่านบวชอุทิศใครเล่า หรือว่าใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบใจธรรมะของใคร ข้อ 676 ท่านปุกุสาติตอบว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ มีพระสมณโคดมผู้ศากยบุตร เสด็จออกจากศากยราชสกุล ทรงผนวดแล้ว ก็พระโคดม ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแล มีกิตติศัพท์งามฟุ้งไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุดังนี้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส รู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ดำเนินไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึกอย่างหาคนอื่นยิ่งกว่ามิได้ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้แจกธรรม ดังนี้ข้าพเจ้าบวชอุทิศพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น และพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นศาสดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าชอบใจธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คำแปลภาษาไทยแล้ว คงระลึกได้ใช่ไหมคะว่าภาษาบาลีว่าอย่างไร อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ พระบรมศาสดาจึงได้ตรัสถามต่อว่า ดูก่อนภิกษุ ก็เดี๋ยวนี้ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ประทับอยู่ที่ไหน พระเจ้าปุกุสาติตอบว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ มีพระนครชื่อว่าสาวัตถี อยู่ในชนบททางทิศเหนือ เดี๋ยวนี้ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ประทับอยู่ที่นั่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ก็ท่านเคยเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นหรือ และท่านเห็นแล้วจะรู้จักไหม พระเจ้าปุกุสาติทูลว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเลย ถึงเห็นแล้วก็ไม่รู้จัก ในข้อ 677 ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้มีพระดำรัสดังนี้ว่า กุลบุตรนี้บวชอุทิศเรา เราควรจะแสดงธรรมแก่เขา แต่นั้นพระองค์จึงตรัสเรียกท่านปุกุสาติว่า ดูก่อนภิกษุ เราจะแสดงธรรมแก่ท่าน ท่านจงฟังธรรมานั้น จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าวต่อไป ท่านปุกุสาติทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ชอบแล้ว ท่านผู้มีอายุ ท่านปุกุสาติทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ข้อ 343 ภิกษุ บุรุษนี้มีธาตุหก มีผัสสายตนะ ในวงเล็บแดนเกิดแห่งผัสสะหก มีมโนปวิจารในวงเล็บคือความนึกหน่วงทางใจ 18 มีอธิฐานธรรม ธรรมะที่ควรตั้งไว้ในใจสี่ เมื่อความกำหนดหมายซึมซาบไม่ถึง บุรุษผู้คงอยู่ในอธิฐานธรรม บัณฑิตจึงเรียกบุรุษนั้นว่า มุนีผู้สงบแล้ว บุรุษไม่พึงประมาทปัญญา พึงตามรักษาสัจจะ พึงเพิ่มพูนจาคะ พึงศึกษาแต่ทางสงบเท่านั้น นี้เป็นอุเทศแห่งธาตุวิภังค์ 6 ประการ ทรงแสดงโดยหัวข้อแล้ว ว่าด้วยการจำแนกธาตุนะคะ ข้อ 344 เรากล่าวคำนี้ไว้ว่า ภิกษุ บุรุษนี้มีธาตุหกประการ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น ภิกษุธาตุหกประการนี้คือ 1. ปฐวีธาตุ คือธาตุดิน 2. อาโปธาตุ คือธาตุน้ำ 3. เตโชธาตุ คือธาตุไฟ 4. วายโยธาตุ คือธาตุลม 5. อากาศธาตุ คืออากาศ 6. วิญญาณธาตุ คือวิญญาณ คำที่เรากล่าวไว้ว่า ภิกษุ บุรุษนี้มีธาตุหกประการนั้น เพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ ข้อ 345 เรากล่าวคำนี้ไว้ว่า ภิกษุ บุรุษนี้มีผัสสายตนะหกประการ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น คือ 1. ผัสสายตนะคือจักขุ 2. ผัสสายตนะคือโสตะ 3. ผัสสายตนะคือคานะ 4. ผัสสายตนะคือชิวหา 5. ผัสสายตนะคือกาย 6. ผัสสายตนะคือมโน คำที่เรากล่าวไว้ว่าภิกษุบุรุษนี้มีผัสสายตนะ6ประการนั้นเพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้ทรงแสดงในแง่ของอายตนะนะคะเป็นอายตนะภายในในข้อ345ส่วนในข้อ344นั้นทรงแสดงโดยนัยยะของความเป็นธาตุธาตุเหล่านั้นโดยนัยยะของความเป็นอารมณ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เป็นต้นนะคะ อารมณ์ที่มากระทบอายตนะภายในทั้งหกนั่นเองนะคะ สองหมวดนี้หมวดละหกเป็นอายตนะภายนอกซึ่งก็คือนามรูปนั่นแหละค่ะกับอายตนะภายในในข้อ345ก็ยังเป็นนามรูปนั่นเองนะคะ ส่วนในข้อ345นั้นก็ทรงแสดงโดยนัยยะของอายตนะอย่างข้อที่หนึ่งคือผัสสายตนะคือจักขุก็คือจักขุข้อสองก็คือโสตะสามฆานะสี่ชิวหาห้ากายะหกผัสสายตนะคือมโนก็คือนามธรรมคือจิตค่ะทั้งหมดก็ยังคงเป็นนามรูปค่ะนี้ทรงแสดงโดยนัยยะทั้งสอง โดยธาตุและโดยอายตนะค่ะแต่ทั้งหมดนั้นก็คือนามรูปนั่นเองค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ